แ2ด5ออง้าวีสายเก้าหนึ่งกแปย์เก้าสองแปดครับมีอะไรกับท่านฮะอ่ะมไม่มีแล้วเนี่ยทำไมอะ แล้วท่านสามารถออกมาจากงานคนเดียวได้เหรอฮะโอ้ตัง,ต,งตึงเยอะเลยตังเนอะเนอะตังเยอะเลยเนาะแล้วพี่นะขอขอก็ขอทราบชื่อพี่หน่อยไม่ได้เหรอขอก็ขอทราบชื่อพี่หน่อยไม่ได้เหรอฮะเอาในเมื่อพี่เรียกผมแล้วก็นะอ่ะผมให้ดูใบพีนะ ไหนๆก็เรียกแล้วก็ฮะเอ้าทำไมอ่ะผมมมไไ่่ีีเเเยยรกกิดพี่ก็พี่จะดูกล้องไหมฮะว่าว่าพี่เรียกไม่เรียกเอ้าไหมจะดูกล้องไว้พี่กับพี่ไฟเรียกเรื่องผมอ่ะหมอตองยี่สายก้าครับแล้วออกก็อยู่อันดับการคนเดียวด้วยอ่ะแล้วตังค์ทำไมพกเยอะจังอ่ะ เลยร้อยที่ไหนแล้วเป็นฝึกนั่นน่ะพี่นะน่าน่าจะเอานวยความสะดวกไม่น่าไปเรียกแล้วไม่จับมือเขาเมื่อกี้ผมก็เห็นในรถรถคันนั้นไม่ผิดเล้รถรถรถที่มาทุกข้าวโคน่ะนะเขารู้เขาเห็นนะพี่นะจริงๆนะ เดี๋ยวตามก่อระเบียบออกปรงการคอนเดียวมันมันมันก็ไม่มันก็ไม่จะสมควรบอกกับพี่จริงจริงเขาให้อำนวยความความื่ความสะดวกยาจรแต่พี่กับกับกับไม่ได้อำนวยความสะดวกยานรนต์นะพี่นะแต่การแต่การก็ททำมันมันมันต้อใช่เป็นตำรวจทางหลวงมันต้องอำนวยความสะดวกเดี๋ยพี่ มันไม่ใช่นิดหน่อยพอเห็นเขาแซงเขาเสิองอะไรหน่อยพี่ก็จะนั่นนะนะถ้าถ้าปรับปรุงแล้วปรับปรุงมาพี่นะเพราะว่าทุกวันมันยุคเพราะว่ายุคยุคยุคสมัยมันเปลี่ยนหมดแล้วพี่นะจะได้อยู่อยู่อยู่ยา,ย,ายาวไหมเ้าเปนดีดีกว่าไปโดนก็ร้องเรียน,นพี่นะโอเคครับพอ่อทนาปกษัตย์ก้าวครับ